ไปพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง สร้างกำลังสิเฮ็ด หอนเพิ่นเอิ้นหยังก่อลุงลิ้นหอหยังก่อ
ฮะ
เพิ่นเอิ้นหอไตตัวเนาะ
หอไก่
หอไต ปาดหลวงพี่นำทีมโดยหลวงพี่ <laughs> กำลังสร้างหอไตพี่น้อง คุณ พาชมสร้าง คนละคนละคนละเฮ็ดซอยกันคนละ คนละอย่างทางนี้ก็สิเป็นสร้างไม้เนาะโพดล่ะ สร้างไม้แดดส่ำใดก็บ่ย้าน พ่อใหญ่จ้ำเมื่อยบ่พ่อใหญ่จ้ำ
ย่านที่ผมมีโฮม ว่าเร็ว
<laughs> ย้านบ่แล้ว ทางนั้นมันเก็บตะปูออกพี่น้อง เพิ่นไปเอาอั่น
ย่านต้องบ่แล้ว
ย้านแต่บ่แล้วแดด
ย่านอย่างเดียว
แดดปานใดก็บ่ย้าน
ฮ้อนก็บ่ย่าน
ย้านแต่บ่แล้ว
เออ
ไม้หยังไม้เหล้าเด้เนาะแม่นบ่ ไม้เหล้าเพิ่น อั่นเอามาซอย
หนึ่งเจ็ด
พู้นพี่น้องเพิ่นกำลังสร้างหอไต
เป็นไผว่าเตรียมตัวบูชาแอร์ไว้นี่เนาะ
<laughs> ซอยกันคนละอย่าง ฮ้อนบ่น้อหลวงพี่
ฮ้อน
สร้างทางนั้นเป็นสร้างไม้
บ่แม่นพระอิฐพระปูนเด้พระแท้ๆเด้น่ะ
<laughs> พระแท้ๆ <laughs> บ่แม่นพระอิฐพระปูนพระแท้ๆฮ้อน ทางเพิ่นก็สิกำลังเฮ็ดคนละซอยกันคนละอย่างเนาะพี่น้อง ทางนี้สร้าง กำลังสร้างหอไต ทางนี้แม่นของทางบัวหลวง ตำสาด ตำสาดใกล้เสร็จแล้วพี่น้องผืนที่เจ็ดแล้ว ไม่ยังล่ะยายเอาแนวกินมาส่งน้องติ
กินข้าวกินน้ำ
กินข้าวกินน้ำก่อนพี่ มามา กองทัพเดินด้วยท้อง โอ้หางนกแหม <laughs> ธรรมชาติล้วนๆมากินข้าวก่อน
สาวคนคนนี้
เอ้าคือเป็นเบี้ยวจังซั่นบ่เบี้ยวบ่ทางเทิงน่ะ แม่นบ่แม่ยายฮ้องสาดเขาคือเบี้ยว อันนี้ไปหน่อยอันนี้มาหลายบ่
เดียวเดียวเขา คุณคุณน่ะเครื่องเขาสองกล้องคุณคุณอยู่กกไม้เบียวลงมา
ยาวคักพี่น้อง สาดยาวมากเบิ่ง เดี๋ยวตำอีกประมาณ
นั่น
สองสามสองสามพักก็แล้วนี่ผืนนี้ผืนที่เจ็ด มื้ออื่นอีกผืนหนึ่งมื้ออื่นจังเริ่มผืนใหม่อีกผืนที่แปด พูดเลย มองตำสัตว์ก็อยู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็หลายพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ให้ในเก็บถูกเพิ่นว่าผืนที่เป็ด
อันนี้ผืนที่เจ็ด
แม่นอยู่บ่ จากที่นั่น
แมน
สี่ผืน
บ่แมนจังใดก็นับอยู่ซุมื้อลงฮอดคลิป <laughs> นี่พื้นที่เจ็ด
เอาคือว่าได้อ่ะหกผืนนี่เด้
พื้นที่เจ็ดค่ะพื้นที่เจ็ด
มึงเอาไปไว้ใส่ศาสตร์อ่ะแต่ว่าอยู่เฮียนกูมันมีสี่ผืน
มื้ออื่นกับพื้นที่แปด ฮะ
เฮียนฝนมีสี่ผืนที่หาผืนนึงเด้
เอา
คันห้าผืนก็สิหกผืนนี่ เออ กูบ่ได้เอาเสียงเด้
พื้นที่เจ็ดเด้อ กับพื้นที่เจ็ดตัว
ว่าได้ยินว่าหก เออ
หมู่บ้านนี่พื้นที่หกเขาแก่ไปแม่พื้นที่หกอันนี้พื้นที่เจ็ดเขาตำอยู่นี่แม่
เพราะว่ามันหกผืนนี่เด้อกูบอก จักเป็นนั่นล่ะ กูก็ว่ามัน โอ้พื้นนี่เนาะยาย
แกงหน่อไม้
แต่ว่าพื้นหนึ่งคือบ่เขาในเงี้ยสั้น ข่อยเอาเขาก็ได้อ๋อเมื่อวานคืนนี้คนทำไมเขา
กับลาบเนื้อ โอ้บรรยากาศดีๆพี่น้องมื้อนี้บ่มื้อนี้แดดแดดอยู่แต่บ่ร้อนปานใดมีลม ลมพัดชิลๆพู้นล่ะเบิ่งตำสาดอยู่หม้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่ขาวเนาะพี่น้องทางนี้สิเป็นหลวงปู่ขาว
กินข้าวแล้วมาน่ะ
เอาพี่น้องก็บ่มีหยังหลายดอกนำเสนอให้พี่น้องเบิ่งแต่ละมื้อของการทำงานครีเอเตอร์เนาะพี่น้องทุกที่คือคอนเทนต์เอาแม่นหยังล่ะนี่โอ๊ยนก <laughs> นกนกนก อันดอกอัน อันนี้เนาะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดตั้งแต่เอาบุญผะเหวดเนาะเป็นหม้องสถานที่เพิ่นจัดบุญผะเหวด บุญแล้วแล้วเพิ่นเลยบ่ทันได้เอาออก เอาคลิปนี้ก็จบแค่นี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ